สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระนิษฐาที่ราชากรมสมเด็จพระเทพพรตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทวันนี้เวลา11นาฬิกา29นาทีสมเด็จพระนิษฐาที่ราชากรมสมเด็จพระเทพพรตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระทุม พระราชทานพระราชวรโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ในไกรตั้งสง่าอุปนายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยลาลัยเกรรษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถธรรมนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบลิ่งการกุศลจ่งถ้วยพระราชทา,านสมเด็จพระนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาท ูุเกล้าทถุงกระหมอ่อมถวายเงินรายได้จากการจัดก,การแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนางสาวจงชนกพัชรประภากรนายกสโมสรโรตารี่แบงกอกนิวสกายนำคณะสมาชิกสโมสรเฝ้าทุนละอองพระบาทถุเกล้าทถุงกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการ,จ,ากการจัดงานในโอกาสที่สโมสรโรตารี่แบงกอกนิวสกายเข้าสังกัดโรตารี่ไทยแลนด์ Thailand, ภาค3350เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมาศวพิษดุสิทธวนารามวันนี้เวลา16นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปวัดเบญจมาศวพิษดุสิทธวนาราม ในการพระราชาพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐถินวัดเป็นจม้าปวดพุสิตวานารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชน,นิดราชวรวิหารเติมชื่อวัดไ่ทองหรือวัดแหลมไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใดแรกปรากฏในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธพกขภูเบนเป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนครในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ส่งตั้งกองบัญชาการบริเวณวัดแหลมเมื่อเสร็จสิ้นการปราบกบฏส่งชักส่วนพระอนุชาและพระคณิฐาร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกันสี่พระองค์บูรณะปฏิสังขรณ์วัดแหลมและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฎวิทยามหาราชได้พระราชทานนามว่าวัดเป็นจมับทพิษ ซึ่งมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้าหน่ายห้าพระองค์ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างสวนดุสิตจึงทรงทำภาติกรรมโดยรุวงวัดดุสิตหรือวัดดุสิตตารามที่อยู่ใกล้กันสถาปนาวัดขึ้นใหม่ได้รับพระราชทานวิสุงคามศาีมาเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม2442นามพระราชทานวัดเป็นจะมะบ่บพิษดุสิตวนาราม มีพระราชดำริให้วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยติธรรมสำหรับมหานิกายให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปในพระราชอาณาจักส่งสร้างเสนะภายในพระอารามเช่นพระอุโบสถพระที่นั่งทรงผนวดพระที่นั่งทรงธรรมหอระฆังบวรวงและสงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธชินราชและอัญเชิญไปประดิษฐานเต็มพระประธานพระอุโบสถที่ออกแบบอย่างงดงามโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพญานริศรานุวัติวงศ์ ปัจจุบันมีพระธรรมวชิราทิปดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระพิสุสงฆ์71รูปสามนเณร13รูปรวม84รูปจบข่าวในพระราชสำนักที่สันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ